มาละลา
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เล่าเรื่องที่กรุงเทพให้เราฟังหน่อยสิ คนที่นู่นเขาชอบไปไหน ชอบทำอะไร อะไรฮิตอะไรเจ๋ง
เวลาเลิกเรียนอ่ะเขาก็ชอบไปสยามกัน เดินเล่นดูหนังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายรู้จักสยามไหม
อืม
ที่นี่บ้านของใครอ่ะ
บ้านของเพื่อนยายน่ะ แกตายไปนานแล้ว ยายเคยบอกเราว่าแกเคยหลงรักพระอาจารย์น่ะ แต่พระอาจารย์ท่านไม่รับรัก
ถ้าเรากลับกรุงเทพไปแล้วอ่ะฝ้ายจะคิดถึงเราไหม
ที่นี่น่าอยู่แล้วหรือยังอะ
ทำไมถึงมีห่อใบตองเต็มวัดเลยอ่ะ
ห่อข้าวน้อยค่ะ เราจะมาวางไว้ให้กับคนที่ตายไปแล้ว หรือไม่ก็ให้พวกเปรตหรือผีเล่ร่อน
เปรต
ก็คนที่ทำบาปหนักมากๆ พอตายไปก็ต้องเกิดมาเป็นเปรต
แล้วฝ้ายเชื่อไหม ตั้งแต่หลวงพี่บวชมาที่เนี่ย หลวงพี่เคยเจอผีบ้างปะ
แล้วเนี่ยล่ะ
คืนนี้เราไปหาฝ้ายได้ไหมอ่ะ
เปรตอาจจะปรากฏกายให้คนที่ตนอยากให้เห็นเท่านั้น
กรรมหมายถึงกระทำ ถ้าหนูเข้าใจกรรม หนูก็จะรู้จักบาป